สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน มีสวัสดีเพื่อนๆหน่อยดิ
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนวันนี้เป็นวันหยุดที่ห้านะคะ
วันที่ห้าของ summer ปิดเทอมใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ตอน อะไร นี่ตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่ นี่ครับเพื่อนๆแม่แม่กุ๊กเป็นคนขับรถวันนี้ ตอนนี้เราออกมาจากชลบุรีบ้านพ่อจิ๊บแม่ฝนเพื่อนป๊าป๊าแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบ้านยายที่จังหวัดกระบี่
เพื่อนของหนูด้วยค่ะ
ตอนนี้เราใกล้ถึงกระบี่แล้ว เราอยู่ที่สุราษฎร์ธานีใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็จะถึงบ้านยายแล้วเพื่อนๆ
ถูกไหม
เดี๋ยวป๊าป๊าจะถ่ายบรรยากาศบ้านยายให้เพื่อนๆดูครับพอเราขับรถไปถึง
อิ้วหน่อยด้วย
เหรอ โอเคครับเพื่อนๆ นี่ครับน้องๆ ป๊าป๊าต้องมาซื้อเสบียงก่อนเพราะว่าข้างในบ้านยายไม่มีเซเว่นแล้ว นี่
ไม่ไม่มีเข้าไปในห้องไปค่ะ
นี่ อะไรอ่ะ เธอเอาอะไรมาอีกอ่ะบีบี อะไรเนี่ย
จิ๊กซอ
ทำไมถึงมีอันนี้ด้วยอ่ะ
แม่ซื้อให้ไปค่ะเป็นโตไฟ
แม่ซื้อให้เหรอ นี่ครับเพื่อนๆต้องซื้อเสบียงเข้าไปก่อนเพราะว่า
ทำไมช่วงนี้แม่ถึงเอา ทำไมช่วงนี้แม่
บ้านยายของเบของน้องลันลัน เป็นสวนปาล์มน้ำมันไม่มีอะไรเลยเพื่อนๆ แดดที่สุราษฎร์นี่แบบว่าแรงแรงฝุดๆสมกับเป็น summer จริงๆเพื่อน
อะไรนะ
ๆนี่
แต่คิด เยอะปะเยอะ
โอเคครับเพื่อนๆ มาถึงบ้านยายแล้วนี่น้องรันเจอสิ่งนี้เดี๋ยวป้าจะพาน้องรันไปหา นี่มันคือ
จักกะตันได้มา
เปลือกของจักรจั่น
สวยโอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ราคาเรียบร้อย
นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศ เป็นสวนปาล์ม เงียบมากเลยไม่มีรถสักคันนี่บ้านยายของรันรัน เป็นบ้านแบบชาวบ้านเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะพาน้องรันไปหาคาบจักรจั่นกัน นี่ครับน้องๆจักรจั่นมัน
เอาเองได้ไหมอ่ะ
จักรจั่นมันเดินขึ้นมาแล้วมันก็มาเกาะตรงนี้ นี่ แล้วก็ มาลอกคราบตรงนี้เพื่อกลายเป็นจักรจั่นตัวเต็มวัย นี่ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเรามาหามันตอนที่มันขึ้นมาใหม่ๆ เราก็จะเอาไปทอดกินก็ได้เพื่อนๆ อร่อยมาก นี่มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่เห็นไหม
ขอหยิบเองได้ไหมขอหยิบขอหยิบได้สองตัวเลย
นี่ไงมาเอาดิ ต้นนี้ก็คือต้นยางพารานี่น้องๆเคยเห็นไหมครับ นี่
แต่ว่ายังตก
ตอนนี้เขาพักต้นอยู่เนี่ยเขากรีดตืดน้ำยางก็ไหลลงมา นี่น้อง
ป๊าป๊าจักรจันทร์ของเบบีตกลงไปแล้ว
ๆ นี่ โอ้ยไม่เป็นไรลูกมีเยอะแยะ อืม
ค่อยๆเอาเดี๋ยวค่ะลูก
เดี๋ยวครับ ขาดเลยเหรอ นี่ครับเพื่อนๆ จักรจันทร์ นี่จักรจันทร์ตัวเมื่อกี้ ยายเอามาให้กินแล้ว
แม่อร่อย
อืม
แม่อร่อย
อืมมันมัน มันมากเลยเพื่อนๆไหนดูดิไหน
ขี้
ไม่อร่อยอ่ะ
แม่อร่อย แม่อร่อยมาก
ต้องต้องทอดแบบกรอบไงบีชอบ
เราต้องทอดแบบพี่
ทอดแบบกรอบเพื่อนแล้วรันบอกไม่อร่อยป้าป้าว่ามันอร่อยมากโยก สวัสดีน้องๆเพื่อนๆเช้าวันที่หกของ summer น้องลันลันนะครับนี่ บรรยากาศตอนเช้าของบ้านยายลันลันตอนนี้ อากาศดีมากๆเลยครับเพื่อนๆที่เชียงใหม่ตอนนี้กำลังมี พี เอ็ม พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ว่าบ้านยายอากาศดีสุดๆอันนี้บ้านร้างที่เราไปสำรวจเมื่อวานครับเพื่อนๆนี่เพื่อนดูสิครับ ไม่มีรถเลยสักคันอะ แล้วอากาศก็ดีมากๆเลยเพื่อนๆนี่ครับ ยายของน้องลันลัน วันนี้ตอนเช้านะครับเพื่อนๆยายจะพาน้องลันลันไป เปิดน้ำให้ทุเรียนครับเพื่อนๆนี่ คนนี้คือยายเขียวยายของน้องลันลันแม่ของแม่กุ๊ก อยู่ บรรยากาศสดชื่นนี่นะครับมัน น้องลันลันเขาแกล้งยายตลอดเวลา <laughs> ไหนบีสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะไป เราอะอยู่เราอยู่ที่ใต้นะคะ
นี่จะไปไหนไปไหน
ไปเปิดน้ำ
ไปกับยายใช่ไหม
ไปเปิดน้ำป่า
น้ำน้ำให้ทุเรียน
น้ำทุเรียน
ต้นนู้นไม่เป็น
อ๋อ
เหรียญพันเนี้ย
นี่เพื่อนๆดอก
เออเหรียญพันเนี้ยได้ตังค์
ดอกทุเรียนของน้องลันลันนี่ อันนี้พันธุ์อะไรนะแม่หมอนทอง
มันต้อง
นี่ ทุเรียนหมอนทอง ป๊าป๊า ป๊าป๊าให้นายจ้อยปลูก ปลูกไว้ให้ตั้งแต่น้องลันลันยังไม่เกิดแล้วนี่ต้นทุเรียน ต้นนี้คือทุเรียนบ้านเป็นยังไงบีบีทุเรียนบ้าน
ไม่รู้
เนอะทำอะไร
<laughs>
นี่ ทุเรียนสวนน้องลันลัน นี่ครับเพื่อน นี่การให้น้ำ น้ำกำลังไหลจอกๆ นี่ทุเรียนกำลังติดดอกยายจะต้อง ให้น้ำทุเรียน อย่างสม่ำเสมอทั่วถึงทุเรียนจะได้โตไวๆครับเพื่อนๆนู่นที่ที่ดินของน้องละลันตรงนี้นี่ยาวไปถึงสวนปาล์มข้างในนู่นเลยนะครับ เมื่อก่อนมีต้นไม้รกมากเลยสงสัยยายตัดหมดแล้ว
นี่นะคะทุกคน ต้นไม้ที่เราตัดแล้ว
ต้นอะไร ต้นนี้คือ
ต้นน้ำมัน
ต้นน้ำมันเหรอ นี่คือต้นปาล์มน้ำมันต้นมันแก่แล้วใช่ไหม แต่แก่แล้วมันไม่ค่อยมีลูกแล้วนี่ ยายก็เลยตัดแล้ว ตัดด้วยอะไรบีบี เอา
เลื่อย
โอ้โหโหลดนานจัง ยุง
เรื่อย
ยุงยุงยุงกัดหน้าเพื่อนๆดูดิครับนี่ ดูภูเขาต้นนั้นดิลูกนั้นดิ ขึ้นได้เปล่า
ไม่เลยเลยต้นไม้ว่าต้นน้ำมันไม่ถึง
นู่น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 ไปขึ้นต้นไปขึ้นตรงนั้นดิหวีมันมีภูเขาภูเขาจิ๋วอยู่ตรงนั้นน่ะ ขึ้นไปดิขึ้นไปดิ นี่ครับน้องรันจะขึ้นไปบนภูเขาจิ๋วครับเพื่อนๆนี่ จริงๆแล้วมันก็คือรังปวกใช่ไหมหวี นี่ครับเพื่อนบรรยากาศในสวนปาล์มน้ำมัน
พวกแม่อยู่ไหมอ่ะ
นี่สวนปาล์มน้ำมันของของรัน นี่
ป้าตกแม่ก็ยังอยู่
มันอยู่ข้างในดินไงลูก มันอยู่ในดิน
นี่ไงดูปวก
นี่อ่ะ <coughs> ใช่ปวกที่บีบีอ่ะเรียนที่โรงเรียนไงที่คุณนอมพาบีบีเต้นตอนงานประจำปีไง
เหยียบ เหยียบ
โอ้ยมีหมอกมีหมอกบีดูข้างในดิ เนี่ยมันมีหมอกเต็มเลยไม่ใช่ พี เอ็ม นะเนี่ย นี่ แม่มาแล้วดูสวนปาล์มของน้องละลันนี่เพื่อนสวยไหม บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆนี่ โอ้โหพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยสวยสวยมาก เบบี
คะ
นี่เรามาทำกิจกรรมอะไรนะ
จะหาแมลงช้างตัวใหญ่มาเริ่ม
นี่คือเราจะใช้มดในการให้แมงช้างมันออกมาใช่ไหม นี่
แต่ว่าอีกอย่างนึงเราต้องวาดรูปก่อนว่า
ว่า
วงกลมก่อน
เอาเบบีเอาครับน้องๆเดี๋ยวป๊าจะเอาเจ้ามด เจ้ามดใส่ลงไปในหลุมแมงช้าง ดูซิว่าแมงช้างจะออกมาไหม นี่มีดูดิมาดูดิ เนี่ย
อืม นี่มันไม่ใช่นี่มันแมลงวี
นี่ครับน้องๆนี่แมลงช้างที่เราตามหา
นี่มันไม่ใช่แมลงช้างนี่มันแมลงวีต่างหาก
นี่แมลงช้างเพื่อนๆตัวนี้แหละคือแมลงช้าง
ไม่ใช่มันคือแมลงวีค่ะทุกคน น้องอะไรไม่รู้จักค่ะ
มีดูนี่ดูมาดูเดี๋ยวดูนะเวลาที่แมงแมลงช้างมันโจมตีหมด ดูนะ เห็นปะเห็นปะ เห็นไหม แมลงช้างมันจะ แสดงว่ามันอยู่ตรงนี้แหละ เอาช้อนตักเลยนี่
แมลงช้าง
นี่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 
แมลงช้างอะไรเป็นรูเป็นแหลบแหลบขนาดนั้น
ดูหลุมนี่นะ
เห็น
เห็นปะ
เห็นเห็น
เห็นไหม เห็นไหม มันมัน มดอะมันเอา มันเอาดินอะมาตะกุยดินขึ้นมานี่วีดู นี่มาดูนี่ เห็นป่ะนี่นี่นี่คือเจ้าแมลงช้าง นี่ นี่ครับเจ้าแมลงช้าง
เอามาใกล้ๆนี้
เอาเอามือมา ไม่มันไม่กัดมันไม่กัด เห็นไหม
ทำไมถึงมีน้ำเหลืองตรงนี้อ่ะ
อันนั้นนะคือฟันของมัน ตรงเป็นเป็นแหลมๆเนี่ยคือฟันของมันนี่ครับ เจ้าแมลงช้าง นี่ภารกิจเราทำสำเร็จแล้วนะ ถ้าเราได้แมลงช้างมาสามตัวแล้ว นี่ครับน้องๆ แมลงช้างสามตัว นี่ครับเพื่อนๆ ป๊าป๊านั่งทำงานอยู่ น้องรันมาเล่นน้ำกับน้าจอยเพื่อนๆนี่ เล่นน้ำในโอ่งเลย ปกติเล่นแต่ในสระ วันนี้ดำผุดดำว่ายในโอ่งกันเพื่อน นี่ เบบี หนุกเหรอ
ไม่ดู
หนุกไหม
ว่าเป็ดอาบน้ำในคลองน้ำรั่ว
โอ้ย
นี่ยังไม่หนุกอีกเหรอ
เออ
เบบีร้อนเหรอ ร้อนเหรอ แล้วเล่นน้ำเย็นขึ้นป่ะ
เห็น
สบายไหม
ไอ้ใจ
ฮะ เอออย่าไปเรียกไอ้จ้อยดิเรียกนาจ้อยดิเดี๋ยวเขาเดี๋ยวไม่ให้นาจ้อยเล่นด้วยนะ น้องๆอย่าเรียก
เอาก่อนนะ
อย่าพูดไม่เพราะนะครับน้อง นี่ครับปล่อยให้นางเล่นไปเนาะ
ได้ไงเห็นตัวรัก
summer มันต้องสนุกแบบนี้แหละครับเพื่อนๆนี่
ไอ้ย่าเอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อืม
ป๊าป๊านึกว่าป๊าป๊านึกว่ากระโดดกันในโอ่งนี่แล้ว นี่ครับเพื่อนครับผม
อาช่วยมามาช่วยกันยกคนนี้แล้ว
อากาศ ยัง ยังไม่ถึงสงกรานต์เลยนะจ้อยพาลุยน้ำแล้วเพื่อน
เฮ้ย
สานสัมพันธ์น้าหลานกัน
อืม
นี่ฮะ
อืม
เล่นน้ำไปเล่นน้ำมา เพื่อนมาเล่นด้วยอีก
เห็นหมดเลย
นี่ อันนี้ไม่ใช่เพื่อนธรรมดานี่ญาติเนาะ
ญาติ
ญาติญาตินี่น้องสิงโตกับน้องอารินนี่ เอา เล่นมาตั้งแต่กี่โมงนะนะจ้อย
ฮะ
อ้าวโม
เฮ้ย
สามโมง
ตอนนี้กี่โมงนะ
ไม่รู้เนี่ยอยู่เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ชั่วโมงกว่าแล้วใช่ไหม
ขาตีนเปื่อยมาแล้วเนี่ย
ทำอะไรโอ้ขี้ใครทั้งนั้นเลย
ดู เออสิงโตเอาขี้ใครออกไอออกก่อนดิ
สิงโตขี้ใครออกก่อน
เอาขี้ใครออกดิ
อันนี้กล่องนอก
ใช่ คนละอันเลยเนี่ย
อ่าเฮ้ยเดี๋ยว
พญานาค
น้ำน้ำมาไม่ทันน้อง
เอาเนาะ เอาดูพญานาค
ฝนช่วยด้วยเหรอ
อ่ะ
พญานาค
โอเคโอเค
โอ้
อะไร เอาเราแหวนมาจากไหน
คนละอันกันเหรอ
เออเดี๋ยวต้องรอด้วยนะ
น้าจ้อยให้ใส่เหรอ พญานาคเนี่ยฮะ อันนี้เดี๋ยวอลินอลินตัวเล็กลงอันนี้อ่ะ แล้วสิงโตตัวใหญ่ลงอันโน้น
โอ้
โอ้เอาเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอา ไหนๆก็ไหนๆเราให้มันที่สุดในโลกกันเลยนะเอา
เอา
เอาแม่ตีไม่รับผิดชอบนะสองคนเนี้ย
เออ
คนนี้แม่ไม่ตีไม่เห็นแล้ว สองคนเนี้ยแม่แม่ไม่เห็นเดี๋ยวแม่ตีระวังนะ
อืม
อืม อืมเข้าไป
อย่าไปเล่นน้ำมากควันไม่หักนะ
เออ
เห็นไหม
พญานาคพญานาคดูพญานาคเลย
<laughs>
พญานาคพญานาค
วันนี้เป็นวันที่หก เดี๋ยวจะจบคลิปกันแล้วนะคะ ขอลืมกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กบ๊ายบาย
เพื่อนๆวันนี้ป๊าป๊าขอขออนุญาต จบคลิป day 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 หกของน้องลันลันนะครับวันนี้ปิดเทอมวันที่หกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าพาไปทำกิจกรรม ในสวนบนภูเขาลูกนู้นดีกว่าเพื่อน แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ